สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้า88จะมาเล่นเกม Crypto Gold นะครับ ซึ่งเป็นเกมจากค่าย PG นะทุกคนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน 86,000 ครับ bet แรก 50 บาทอัมจัดมา J มาแล้วครับ 10 บาท 10 มาไง อุ้ย Q มาครับ 2 บาทแล้วได้ Y ต่อสวยดีครับอย่างงี้ เต็มหน้า 80 บาท หน้าโล่งๆ อะไรลงมา โอ้โห ทั้งหมด 92 บาทครับ สวยอย่างนี้เพิ่ม bet เป็น 100 เลย จัดมา นี่ครับ คอมมาแล้ว 80 อะไรลงมา 10 มาครับ อีก 10 บาท อะไรลงมาอีก โอ้โห เสียวแวบครับ ทั้งหมด 90 บาท ไปกันต่อ ไปกันต่อ อย่ารอช้า จัดมาเน้นๆ K มา 20 บาท อะไร โอ้โห ไม่ลงครับ มา จัดมา นี่ครับ A มาแล้ว 120 บาท อะไรต่อ บัตรมาอีก 30 บาท โอ้โห ทั้งหมด 150 ครับ ของจริง ไปกันต่อ นี่ครับ มาอีก 100 บาท อะไรลงมา โอ้โห เสียวแวบ แหม มา ขอเน้นๆ ขอหนักๆ จัดเต็มๆ มาหน่อยลูก เพิ่ม bet เป็น 200 มาดูกัน 200 bet 200 จะ work ไหม ยังไง เสียวแวบ ปั๊บ นี่ครับ 180 บาท สบายใจ Q มาต่ออีก 60 บาท แล้วได้ Y ดอกนี้ รู้เรื่องกระเบื้องแตก 80 บาท หน้าโล่งๆ อะไรลงมา โอ้โห ทั้งหมด 320 ครับ มา จัดมาต่อ จัดมาต่อ จัดมาดิ ลด bet 100 ครับ ปั๊บ ยังนิ่งอยู่ ยังไง นี่ครับ J มาแล้ว 10 บาท อะไรแถว 3 ลงมา A มาครับ 180 บาท อะไรลงมาอีก โอ้โห เสียวแวบ 190 บาทครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ มาเน้นๆหน่อย มาเน้นๆหน่อย ยังนิ่ง ยังไง ว่ายังไง โอ้โห เสียว ว่ายังไง ว่ายังไง Q มาแล้วครับ 10 บาท อะไรต่อไหม ไม่ต่อครับ ไม่เป็นไรครับ จัดมาดิ เอาแบบเบิ่มๆมา จัดมา โอ้โห แถว 3 ไม่ลงนะเมื่อกี้ นี่ครับ บาทมาแล้ว 60 บาท 10 มาอีก 20 บาท จัดมา โอ้โห ทั้งหมด 80 บาท ไปกันต่อ ไปกันต่อ เสียวแวบนะทุกคน Q มาแล้วครับ 20 บาท อะไรต่อ โอ้โห คอมมาสวยครับ 50 บาท แล้วได้ Y ดอกนี้ รู้เรื่องกระเบื้องแตก 720 จัดมาเน้นๆดิ โอ้โห ทั้งหมด 790 ครับ สบายใจครับ มา จัดมา มาหน่อย มาเน้นๆหน่อย เคไม่ลงนะเมื่อกี้ เด็ด200เลย มาดูกัน มาดูกัน นี่ครับ คิวมาแล้ว 20 บาท อะไรต่อ โอ้โห บัตรมาอีกดอกนี้ 400 เอลงมาไหม โอ้ย คอมมาครับ 80 บาท ได้วายดอกนี้ รู้เรื่องครับ บัตรเข้ามา 240 ได้วายแถว2ต่อ โอ้โห โทรศัพท์มาอีก 400 สบายใจ ของจริงครับ 1,140 บาท เสียวแวบนะ ปั๊บ ยังนิ่ง ปั๊บ ยังนิ่งอยู่ ว่าไง ว่าไง ขอเน้นๆหน่อย ยังนิ่งอยู่ครับ จัดมา นี่บัตรมาแล้ว 120 คิวไหม คิวไม่ลงนะ นี่เต็มหน้า 3,000 บาท จัดมาเน้นๆ โอ้โห สบายใจครับ ดอกนี้ ไปกันต่อ เสียวแวบ ปั๊บ ว่าไง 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 โอ้โห ยังนิ่งอยู่ ปั๊บ ก็ยังนิ่ง รถเบ็ดมันเหลือ 100 จัดมา จัดมา นี่ 55 บาท หน้าโล่งๆ อะไรลงมา โอ้โห น่าเสียดายครับ แหม ไม่เป็นไร เอาใหม่ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆหน่อย นี่ครับ 40 บาท อะไรลงมา 10 ลงมาครับ ได้วาย2แถวอย่างนี้สบายใจ โอ้โห ดูครับ 6,600 ครับ หน้าโล่งๆ อะไรต่อ คิวต่อมาอีก 90 บาท สบายใจ A ลงมาไหม โอ้ J ลงมาครับ 5 บาท ได้ Y แถว 2 อะไรลงมา 75 บาท หน้าโล่งๆ ว่ายังไง โอ้โห ก้อนโตครับ ดูเลขไหลเป็นน้ำอีกแล้วครับ แซมบ้า 88 จัดให้ 6,820 บาท ของจริง ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ นี่ครับ 10 บาท J ลงมาไหม ไม่ลงนะ มา ขอเน้นๆหน่อย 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 ปั๊บ ยังนิ่งอยู่ครับ ประมาณนี้ดีกว่าครับ ไปกันต่อสักหน่อย เบ็ด200ปั๊บ ยังนิ่ง ว่าไง ว่าไง นี่ ว่าไง โอ้โห เสียวแวบ ว่าไง ยังนิ่งอยู่ครับ จัดมาเน้นๆหน่อย นี่ครับ 160 A มาลง เสียวแวบ ไม่ต่อนะ ว่าไง ว่าไง นี่ครับ 60 บาทอะไรลงมาต่อ Q กับคอมครับ โอ้โหได้ Y ได้ Y 2แถวนี้รู้เรื่องครับ 4,320 หน้าโล่งๆ อะไรลงมา โอ้โห ก้อนโตอีกแล้วครับ สบายใจครับ แต่อย่างนี้ของจริง 4,480 บาทเลิกเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมารีวิวเกมอะไร มาเล่นเกมอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากด้วยนะครับ กับแซมบ้า88 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ